ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสาร eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่าพรุ่งนี้นะครับผมเป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่จะมีการปิดอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะทุกคน ก็จะเริ่มปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับก็จะเปิดอีกทีประมาณ สิบห้านาฬิกานี่นะครับไม่รวมเลื่อนเวลานะทุกคน ถ้ามีการเลื่อนเวลาก็อาจจะเร็วกว่านั้น หรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นเองนะครับก็มาสรุปกันอีกทีนะกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนั่นเองนะครับก็มารับชมในคลิปนี้เลยทุกคน ก่อนรับชมมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมต้องนี่เลยเพจ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับรวดเร็วปลอดภัยและถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนสาย eFootball ของเราก็มีนะครับใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับและก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลยสายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ โอเคทุกคนก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนอัปเดตตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับทุกคนจนถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนั่นเองนะครับไม่รวมเวลาเลื่อนนะครับทุกคนโอเค ก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ ก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับเมื่อเข้าเกมมาทุกคนก็จะเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus เองนะครับอันนี้ก็รับไปเช่นเคยทุกคนสำหรับการล็อกอินครบเจ็ดวันรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ห้าสิบ coin หรือว่า ห้าสิบ ทองนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Special Login Bonus นะครับอันนี้ก็ยังอยู่กับเราจนถึงวันที่ ยี่สิบนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี Training Program นะครับหรือว่า Item Up Level นั่นเองนะครับก็จะอยู่ให้เราล็อกอินจนถึงวันที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับก็ใครที่ยังล็อกอินไม่ครบก็อย่าลืมล็อกอินกันด้วยเลยกันนะครับและมาเริ่มกันที่ในส่วนของอีเวนต์กันก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับอีเวนต์แรกนะผมที่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับก็คืออีเวนต์ของ ทัวร์อีเวนต์ของ English League นั่นเองนะครับก็พรุ่งนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับสำหรับอีเวนต์นี้หรือว่าอีเวนต์ที่ ได้รับไอเทม Change Deal การเปิดแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู ฟรีหนึ่งครั้งนี่นะครับก็พรุ่งนี้นะครับทุกคนก็คาดว่าอาจจะมี การเปิดฟรีอีกเช่นเคยครับทุกคนแต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบของอีเวนต์ไปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมายืนยันให้อีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ที่สองครับก็คืออีเวนต์ของ เอ เอฟ ซี Champions League นี่นะครับก็มีการแจกไอเทม Change Deal ห้าอันด้วยกันเองครับทุกคนสำหรับในส่วนของ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับก็พรุ่งนี้นะครับจะหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีเวนต์ใหม่มาแทนนี่นะครับก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ในรูปแบบไหนนี่นะครับสำหรับในส่วนของอีเวนท์ที่จะมาแทน เอ เอฟ ซี Champions League นี่นะครับและต่อด้วยอีเวนท์ที่สามนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้ก็คืออีเวนต์ของ Challenge Event Worldwide Club นี่นะครับที่แจกทองหรือว่าห้าสิบทองนี่นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์อีเวนต์นี้ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับทุกคนได้รับไปทันทีห้าสิบทองนี่นะครับก็สรุปอีกทีแล้วกันนะทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงสามอีเวนต์ด้วยกันนั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เคลียร์ก็รีบไปเคลียร์กันด้วยกันนะครับทุกคน มาดูในส่วนของแพ็คกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คครับทุกคนเริ่มที่แพ็คของตำนาน Epic นะครับทุกคนแพ็คของ Tottenham Hotspur นะครับก็จะหมดอายุในพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านี่นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแพ็คตำนานของแพ็คใหม่นั่นเองนะครับผมหรือว่าตำนานของสโมสรอื่นนั่นเองนะครับ ถ้าให้คาดการณ์นะทุกคนก็คาดว่าอาจจะเป็นแพ็คของเรอัลมาดริดที่นำทัพโดยเกกาซิยัสนี่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะทุกคนพรุ่งนี้จะมาทำการยืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็แพ็คที่สองนะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแพ็คของ Trending นะครับทุกคนหรือว่า พี โอ ที ดับเบิลยู Player of the Week นี่นะครับ ที่นำทัพโดยฟิลโฟเดนจามอลโมเซล่าและก็กาดาเกอร์นะครับ ก็พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าจะหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เปิดก็รีบไปเปิดกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของการคาดการณ์ครับสื่อต่างประเทศก็ทำการคาดการณ์มาประมาณนี้เลยครับทุกคนนำทัพโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็ผมได้ลงคลิปคาดการณ์ไปแล้วนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะครับทุกคน ก็มีทั้งหมด สองถึงสาม สื่อด้วยกันนะครับผมที่ให้การคาดการณ์มานี้นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็อยากได้คริสเตียโนโรนัลโดกับแอนโทนีมากๆเลยครับผมสองคนนี้ใครก็ได้นะครับระหว่างแอนโทนีกับพีโดนี่นะครับก็ทุกคนอยากได้เหมือนผมกันหรือเปล่าหรือว่าอยากได้แตกต่างออกไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างนี่นะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงสามอีเวนต์ด้วยกันนั่นเองนะครับก็คืออีเวนต์ของ Elite League นะครับผม World Wide Cup แล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League นั่นเองนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงถึงสองแพ็คด้วยกันนั่นเองนะครับก็คือแพ็คของ Epic นั่นเองนะครับแล้วก็แพ็คของ Player of the Week นั่นเองนะครับ โอเคทุกคนก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมาทำการอัปเดตข่าวสารกันอีกเช่นเคยนะทุกคนโอเคทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมต้องนี่เลยเพจ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับรวดเร็วปลอดภัยและถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนสาย eFootball ของเราก็มีนะครับใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลยสายนักลงทุนก็อย่าลืมตามไปนะครับ